มาดูคืนนี้กันบ้างดีกว่าถ้วยใหญ่เขาได้ 8 ทีมแล้ว
อืม
มาดูยูโรปาลีกกันบ้างคืนนี้ค่ะลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งเจอกับสปาร์ตาปรากในบ้านลิเวอร์พูลนะ
สำรองบึม
เฮ้ยเห็นข่าว
หลับตาเห็นก็รู้
เขาจะเอาซาร่าลง
อ๋อเคาะสนิม
ฉันไม่รู้ อาจจะเอาแบบเป็นอันนี้หรือเปล่าแต่เมื่อวานนี้ที่ ภาพซ้อมมานะคะก็มีคาเวนเบิร์กกลับมาซ้อมแล้ว
อืม
นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้แถลงข่าวก่อนเกมเนี่ยคล็อปก็พาโซบอสไลน์ น้องดอมมาแถลงข่าว
แน่แน
<laughs> เสียงสอ่ยละมาแถลงข่าวเขาบอกว่าตอนนี้หายเจ็บแล้วแล้วก็หวังว่าจะกลับมาเรียกฟอร์มที่ดีแบบ
หายเจ็บ หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บแล้วไม่ใช่หายเจ็บแล้ว
แล้วก็จะพยายามเรียกฟอร์มแบบต้นฤดูกาลกลับมาให้ได้อีกครั้ง นี่แล้วก็ <laughs> คนไม่ต้องมามองหน้าดิฉัน <laughs> แล้วก็อะไรฉันลืมเลยเนี่ยจะพูดอะไร
คุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวคุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ทำไมเข้าข้างจังเลยอ่ะ
ฉันลืมเลยเนี่ย แต่ว่าโคนาเต้ยังต้องลุ้นแต่คิดว่าไม่น่าได้
ดูโคนาเต้ดูเสียงแข็งขึ้นมาเป็นทอมบอยทันที
น้องอี บู นะก็
เออ
ส่วนคนอื่นๆที่มีรายชื่อเจ็บอยู่ก่อนเนี่ยคิดว่าก็น่าจะยังไม่ได้ลงนะคะแต่อย่างที่บอกกาเวนบอกมีภาพลงมาซ้อมแล้วก็น่าจะอีกไม่นาน อะไรอย่างนี้ส่วนการจัดทีมค่ะคาดว่าชุดผสมเช่นเคยนะแล้วก็อาจจะมีซาร่าที่ลงมาเป็นรุ่นพี่แล้วก็เรียกแบบเคาะสนิมหน่อย
อืม
แต่ลงเต็มเวลาหรืออะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่าคล็อปจะจัดตัวยังไง
ครับ
นะคะแล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะแนะนำให้เข้าไปที่ YouTube สโมสรแล้วไปดูบรรดาเด็กๆเขาเอาคุณปีเตอร์แม็กดาวเนี่ยเขาเอาเด็กๆบรรดาน้องๆ Academy
อืม
พวกแก๊งแมคคอนเนลคอนชาอะไรอย่างเงี้ยมานั่งคุยกันถึงแบบ
อืม อืม
การที่อยู่ดีๆเป็นเด็ก Academy แล้วก็ได้มาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไปดูแล้วเอ้ย
ความรู้สึกเป็นยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
พวกนี้เขาก็ยังเด็กนะเขาบอกว่าปกติโดนต้องมานั่งลุ้นว่าเนี่ยในรายชื่อว่าใครจะถูกเลือกไปซ้อมกับชุดใหญ่
อ๋อ ครับ
ก็ลุ้นแล้วแล้วไม่อยากเชื่อเลยว่าชีวิตตัวเองจุดสุดท้ายเราจะได้มาแบบอยู่กับรุ่นพี่อะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืม
ก็ไปดูได้นะคะส่วน
ครับ
ไปดูข่าวเรื่องของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกันหน่อยค่ะแน่นอนพอมีข่าวว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะกลับมาใช่ไหมก็เอาทันทีเลยเป็นทางด้านของ สื่อเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาคาดการณ์นะเป็นการคาดการณ์นี่ต้องบอกก่อนว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเดี๋ยวเตรียมที่จะโละ4นักเตะ
อืม
นะก็คือหนึ่งในนั้นมีซาร่าด้วยนะ
โอ้เหรอฮะ
คือด้วยสัญญาของซาร่าตอนนี้เหลืออีก12เดือนใช่ไหมแล้วก็ไม่มีอะไรยืนยันไม่มีข่าวมาว่าจะต่อสัญญากับสโมสรหรือเปล่า
อืม ครับ
นะคะรวมถึงต้องบอกว่าถ้า รามิอับบาสเคี่ยวแล้ว
อืม
ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ย ก็ อย่าเรียกว่าเคี่ยวเลยเขาเรียกอะไรเขามีการความแนวคิดของเขาที่เขาเชื่อในตัวเลขในข้อมูลใน
อือฮึ
Data อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเป็นการแบบน่าสนใจเหมือนกันว่าเฮ้ยสรุปถ้าซาร่าอายุขนาดนี้
ครับ
มาเคาะตัวเลขดูคำนวณดูความคุ้มค่าแล้วจะต่อสัญญาหรือเปล่าอันนี้คือสื่อเขาคาดการณ์นะคะหนึ่งในนั้นมีซาร่าอีกคนหนึ่งที่อาจจะโดนขายคือกรีกสเกลเซอร์ชิมิคาส
อืม อืม อ๋อเหรออืม
เอาจริงๆนะนี่นะก็ชอบเขานะแต่นี่รู้สึกว่าตอนเขาโดนต่อสัญญาเนี่ยก็ ก็แปลกใจเหมือนกัน
พลิกล็อก อืม
แต่คือก็เข้าใจเลยว่าเป็น backup ของ
โหแต่ว่าผมเห็นเกมล่าสุดความการเคลื่อนที่ของโจโกเมสนี่ ไม่ธรรมดามากเลยนะ
ร่างทองช่วงนี้ร่างทอง
ผมว่าคล็อปเก่งอ่ะ
อ่ะ
ต้องพูดอีกทีหนึ่งคือเขาสอนให้ทีมขยับ
ใช่แล้วก็
move เก่งมากเลย
ใช่ ใช่ แล้วก็อีกคนนึงนะคะก็คือที่มีชื่อก็คือ เคเลเฮอร์นี่ไม่แปลกใจแต่ประเด็นคือเชื่อว่าถ้าจะขายอ่ะอย่างที่บอกอ่ะต้อง20ล้านขึ้น
เฮ้ยผมยอมคุณแล้วแล้วผมกราบขออภัย
ทำไม
คราวที่แล้วคุณบอกว่า20ล้านแล้วผมบอกแพง
อ่ะไม่แพงหรอก
พอเห็นฟอร์มเต็มๆนะ
โอ้โหเคเลเฮอร์
ไม่คือแฟนบอลทีมอื่นเขาไม่ได้รู้ลึกเหมือนแฟนลิเวอร์พูลไงผมเห็นก็เห็นผิวเผินเนี่ยแต่พอลงมาติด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 อ่ะโอ้โหตัวนี่กินไม่ได้เลยนะ
อืม อ่า ใช่ อืม
เป็นคนที่ดวลกองหน้าเก่งมากเลยนะ
อย่าเรียกว่าเป็นไม่อยากเรียกว่าเป็นมือสองอะเขินอะ
โอ้จริงเก่งจริง
เรียกว่าเป็น <laughs> อยากจะเรียกว่าเป็นแบบ เป็นมือหนึ่งในบางทีมได้เลยอะเขาเก่งมาก
มีหนึ่งโอ้ยมือถ้าเป็น โอ้แต่การดวล duel one อ่ะตัวต่อตัวนี่ระดับโลกเลยนะ
เอาจริงป่ะอันนี้พูดตรงๆนะถ้าเซฟจุดโทษนะบางทีรู้สึกว่า
อยากให้ลงมากกว่า
เคเลเฮอร์อ่ะอาจจะเซฟจุดโทษดีกว่า
แต่ว่าโกมือสองส่วนใหญ่มักจะเก่งเรื่องนี้แต่ว่าลูกกลางอากาศเขายังมีปัญหาอยู่ถูกต้องไหม
อลิสันเบเกอร์ด้วย ใช่ ก็เปิดบอลแบบเปิดบอลยาวความแม่นเปิดบอลอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่า
ไม่หมายถึงลูกออกมาตัดอะ
อ๋อใช่แต่เขาใช้เท้าดีใช่ใช่อะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ก็เคเลเฮอร์นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าถ้าขายก็ต้องขายให้ได้ราคาเพราะว่า
ใช่ไหมด้วยความที่ตัวเล็กกว่า
มีหลายทีมให้ความสนใจเคเลเฮอร์เองก็อยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆเหมือนกันแต่
เออ
ก็ต้องได้ราคาที่เหมาะสมส่วนอีกคนนึงเนี่ยค่ะก็คือทางด้านของริชวิลเลียมอันนี้ก็ไม่แปลกใจ
อืม
น้องเสียดายนะเหมือนจะขึ้นมาได้แต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่น่าจะเก็บเอาไว้อะ
มาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าลูกน้องลูกหมีดีกว่าโอโนโนของพี่ป๊อปอีกครับ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> คุณปราโมท โอโนโน
นะคะส่วนเมื่อวานนี้ในแถลงข่าวก่อนเกมนะคะก็มีคล็อปออกมาพูดแล้วทีเนี้ยนักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมา
อือฮึ
แล้ว คล็อปก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีผมทำงานกับเขาได้ดีไม่มีปัญหาอะไรกัน ก็ได้คุยอะไรกันหลายๆอย่างเรื่องของการซื้อการแบบการเรื่องของทีมเรื่องของนักเตะด้วยอย่างที่บอกว่ามันก็มีข่าวมานะว่าจะเปลี่ยนใจไหมนักข่าวก็ถามว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้คุยแบบเหมือนแบบ พยายามไม่อยู่ต่อไหมบอกเขาไม่คุยอยู่แล้วหมายถึงเขารู้อยู่แล้วว่าผมกันก่อน
โอ้ ใช้คำว่าดำเลย
การที่ผมเขารู้อยู่แล้วเขาไม่ได้โง่ ว่าการที่ผมออกมาพูดมันเป็นเรื่องที่ผ่านการตัดสินใจมาแล้วเขาบอกแล้วเขาพูดบอกว่าสโมสรลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลกสโมสรหนึ่งผมยังไม่อยู่เลยหมายถึงว่าเขาแบบ คือหลายครั้งที่มันมีข่าวแล้วสื่อพยายามไปจับใจความประมาณว่าจะเปลี่ยนใจไหมเอาขดคำพูดไปพูดแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคือคล็อปเคยพูดว่าเนี่ยเขาเห็นอุลล่ายืนเชียร์บอลอยู่ตรงนั้นอะดูเธอแบบตื่นเต้นมีความสุขมากเลยถ้าผมได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นบ้างมันก็คงมีความรู้สึกที่ดีเหมือนกันคือมันบอกทั้งภาษากายทั้งภาษาพูดอะ
อ๋อ ทัศนคติชัดเจน
เขาก็บอกชัดเจนแล้วว่าเขาอยากจะพักนะแต่คือตอนนั้นได้ไปให้สัมภาษณ์กับ
อืม
Sky Sports เลยสักอย่างจำไม่ได้เขาก็พูดว่า เขายังไม่ได้จะ retire
อ๋อพักก่อน
เขาขอพัก
เหมือนเป๊ปไง
ใช่ขอแบบ
โปเชตติโน่ก็พักนานนะ
ใช่ขอพักก่อน
ปีสองปีอ่ะ
ขอพักก่อนนะคะแล้วก็
ผมว่าคนเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยมันคงทรมานจริงนะ
มีคนบอกว่าเห็นไหมคล็อปก็ออกมาพูดแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
อืมแนๆยืนยัน
เพียง่แต่อย่างที่บอกว่าในการทำงานอ่ะมันก็มีเคยไหมคุณไอเดียไม่ตรงกันเรื่องของ
อืม
คล็อปทำงานกับนักเตะก็อาจจะผูกพัน
อ่า
ต่อให้ผิดนโยบายเช่น
ไอ้นี่อยู่ดีๆมาแบบโอ้โห
เกิน 30จะไม่ให้สัญญาระยะยาวจะไม่ต่อแต่การที่คนทำงานใกล้ชิดกับนักเตะเขาให้คุณค่าอีกแบบหนึ่ง
อืม ใช่
ถามว่าใครผิดไม่มีใครผิดถูกทั้งคู่มันก็แค่นั้นแต่เชื่อว่ามันก็ไม่มีอะไรนะคะก็เขาก็คล็อปก็ชื่นชมก็บอกว่าดีใจที่เหมือนกับว่าเอ็ดเวิร์ดกลับมาทำงานกับทีมอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะ
อ่า อืม อืม
ก็รอดูแล้วกันคืนนี้
เข้ารอบแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้บางทีมี
โอ้
แอบคุยกับ พี่นกที่เป็นแฟนเดอะคอปเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนคอปยังไม่เคยได้ยูโรปาลีกฮะ
ยังค่ะ
ก็คือถ้วยเดียวกับลิเวอร์พูล
ถ้วยเดียวที่ยังไม่ได้
โอ้โห
แล้ว ยูโรปาลีกเนี่ย final ก็คือ22หลังเกมนัดสุดท้ายคือ 19เกมสุดท้ายในลีก
อือฮะ ครับ
final ของยูโรปาคือ 22แล้วก็
3 วัน
FA Cup เนี่ย25
โอ้ยจริงๆนะนี่แฟนบอลเป็นกลางนะอยากเห็นลิเวอร์พูลชิงกับเลเวอร์นะ
ใช่ป่ะ
โอ้มันน่าจะตื่นเต้นนะ
คือมันเป็นความโรคจิตของพวกเราอะที่รู้สึกว่าถ้ามันไปถึงรอบชิงแล้วเจอเลเวอร์คูเซ่น้นะ
ชาเบียลอนโซ โอ
คือไม่แต่ต้องเคารพทีมอื่นด้วยนะคะคือเขาก็ดีไม่ใช่อะไรแต่ว่า
น่าดูน่าดู อันนี้หมายถึงว่ามองภาพการตลาดเนี่ยใช่ไหม
โหมันจะต้องแบบมีเรื่องให้พูดเยอะอะ
โอ้น่าดูนะ อืม
แล้วมันจะต้องเป็นคู่สมมติถ้าเขาได้ชิงกันจริงนะมันจะเป็นคู่ชิงที่มันมากอะ
อือฮึ
แต่ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า
คือลิเวอร์พูลครับที่เราพูดว่าเขาจะเข้าชิงนั้นไม่แปลกแน่นอนเพราะว่าทีมพวกเขานี่คือสัมผัส UCL ตลอดเวลาแต่เลเวอร์
อืม
เป็นโควต้ายูโรป้าจริงๆ
อืม
ที่อาจจะต้องแหวกไปให้ได้ถึง final
ใช่แต่โดยดูจากฟอร์มทีมก็ฟอร์มการเล่นก็ไม่แปลกใจหรอกถ้าเกิดเลเวอร์จะไปถึงชิง
ครับ ยังไม่แพ้ใครเลยครับทุกถ้วย
โหดมากใช่โหดมาก
<laughs> มานั่งถึงตรงนี้ได้ยังไง
ถูก